สวัสดีครับ ผมบอยพิชิตนะครับ วันนี้ Day ที่ สี่สิบเจ็ด ใน sixty Day Challenge เปลี่ยนหุ่นพังเป็นหุ่นปังภายใน หกสิบ วันครับ วันนี้เรากลับมาที่เขื่อนเหมือนเดิมครับ ก็ยังสดใสร่าเริงเหมือนเดิม เงียบมากกว่าวะ <laughs> ไม่ไม่มีใครเลย โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิ่งกันนะครับ แต่ไม่ได้วิ่งธรรมดาครับ เราจะมาทำ HIIT หรือ เอช ไอ ไอ ที เป็นเทคนิคที่ถือว่าเป็นเทคนิคที่ฮิตที่สุด เป็นเทคนิคฮิตที่ฮิตที่สุด เออ นั่นแหละครับ การทำ HIIT ครั้งหนึ่งใช้เวลาประมาณ ห้า นาที สิบ นาที หรือ สิบห้า นาทีก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะได้ after burn ด้วยครับ after burn เนี่ยครับ มันเหมือนกับว่าเป็นการช่วยเราเผาผลาญพลังงานนะครับ ระหว่างวันหลังจากที่เราทำ HIIT อะครับ ก็แล้วแต่คนเนาะว่าจะทำจะทำมากจะทำน้อยแค่ไหน แต่ว่าระยะที่จะเป็น after burn เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หก ชั่วโมง แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงบ้าง อันนี้แล้วแต่ความหนักและระยะเวลาที่เราทำโอเคครับ แต่ว่าก็จะมีข้อที่ต้องควรระวังนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะทำ HIIT ก็สำหรับคนที่มือใหม่จริงๆที่แบบไม่เคยวิ่งมาก่อนเลยอะไรเงี้ย ก็อย่าเพิ่งทำดีกว่า ก็อาจจะไป warm up ด้วยการวิ่งวิ่งธรรมดาก่อน วิ่งธรรมดาให้เคยชินก่อนให้แบบหัวใจมันเต้นถูกต้องให้ให้หัวใจมันเต้นให้แข็งแรงก่อนนะครับ เพราะว่าการทำ HIIT นี่มันโหดมากจริงๆ การวิ่งแบบนี้ครับก็คือวิ่ง สิบ วิอย่างเริ่มต้นนะ สิบ วิ แล้วก็พัก สิบ วิ แล้วก็วิ่งอีก สิบ วิ แล้วก็พักอีก สิบ วิ อย่างเงี้ยครับ หรืออาจจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยสำหรับคนที่แบบเริ่มแบบเก่งแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบห้า วิครับ แต่ว่าอย่าเพิ่มเยอะนะครับ แบบ หนึ่ง นาที พัก หนึ่ง นาทีอะไรเงี้ย มันไม่ได้เลยเลยครับ คือมันจะเป็นแค่เล่น cardio แบบให้หัวใจแข็งแรงเฉยๆ จะไม่ได้ after burn อะไรเลย แล้วก็ข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับของคนที่อยากจะทำ HIIT ก็คือไม่ใส่แบบสุดอ่ะ ก็คือแบบถ้าจะวิ่ง HIIT ใช่ไหมก็คือแบบต้องวิ่งสุดเลยจริงๆ แบบวิ่งแบบวิ่งสุดๆเลยแบบหายใจไม่ไหวพูดไม่ได้อะไรเงี้ยเนี่ยคือหลักการที่ถูกต้องครับ ถ้าเผื่อคุณยังวิ่งแล้วยังพูดกับเพื่อนไหวอะไรเงี้ยหรือว่าหายใจแบบหอบนิดนึงแบบยังยังยังหายใจไหวอยู่อันเนี้ยคือแบบมันไม่สุดอะต้องสุดกว่านี้อีกอะโอเคครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันก่อนที่ สิบ วิแล้วก็พัก สิบ วิวิ่ง สิบ วิพัก สิบ วิเริ่มด้วยที่ ห้ารอบก่อนนะครับสำหรับมือใหม่โอเคไปครับไปลุยกันเลย โอเคครับห้ารอบนี้ก็ จะเป็นลมแล้ว โอ้ เหนื่อยมากจริงๆครับสุดๆจริงๆครับ วันนี้ ก็ ใครสำหรับมือใหม่ก็อาจจะ เริ่มที่ห้ารอบนะครับ แล้วถ้า ไหวก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆโอ้ โอ้ เหนื่อยจริงๆแล้วก็ อย่าลืมนะครับก่อนวิ่งก็อย่าลืมวอร์ม ให้ดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยววิ่งวิ่งอยู่ตะคริวขึ้นมาเนี่ย อาจจะไม่ได้วิ่งอีกเป็นเดือน โอ้ ลงฟาดพื้นนะปัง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  โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่รับชม มีรถมาหรือเปล่าเออ ว่าอยู่ได้ยินเสียงอะไร โอ้ โอ้ วิ่ง วิ่งเหนื่อยไม่พอยังเกือบตายอีก โอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บอยด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ที่ YouTube Casa Studio นะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย